กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภานะคะ แล้วก็ ทุกท่านนะคะ ผู้แปรยติค่ะ ก็คือในถ้าเมื่อกี้ที่ท่านพูดถึงมาตรา เจ็ดสิบอะค่ะ มาตรา เจ็ดสิบ เป็นบทเฉพาะกาลของพรบ สี่สาม ซึ่งเป็นเรื่องของ การจัดสรรที่ดินตามประกาศของคณะปฏิวัติ ถ้าเราดูถ้อยคำในมาตรา หกสิบเก้า มาตรา หกสิบเก้า กำหนดว่าใบอนุญาตหรือใบการอนุญาตใดๆที่ให้ได้ไว้ตามประกาศของคณะปฏิวัติ ที่ยังมีผลใช้บังคับอยู่ก็ถือเป็นใบอนุญาตตามพรบจัดสรร สี่สาม นะคะ ทีนี้ในมาตรา เจ็ดสิบ เนี่ยในเรื่องของการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคเนี่ยก็ให้นำความในมาตรา สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด และ ห้าสิบสอง มาใช้บังคับแก่การจัดสรรที่ดินตามประกาศคณะปฏิวัติโดยอนุโลมนะคะ รวมทั้งการบำรุงรักษาสาธารณูปโภค การบำรุงบริการสาธารณะ แม้แต่การพ้นจากหน้าที่ในในการดูแลรักษาสาธารณูปโภคของผู้จัดสรรก็ให้ใช้ตามมาตรา สี่สิบสี่ ก็สรุปว่าการจัดสรรตามปวสองแปดหกเนี่ย เมื่อเมื่อพรบ สี่สาม มีผลใช้บังคับเมื่อปี สี่สาม เนี่ย ปวสองแปดหก ก็ถือเป็นการอนุญาตตามจัดสรรปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วย ฉะนั้นในกรณีผู้จัดสรรตามปวสองแปดหก ไม่บำรุงรักษาสาธารณูปโภค ก็สามารถใช้มาตรา ห้าสิบสอง ในการดำเนินคดีกับผู้จัดสรรได้ ขอบคุณค่ะ